เอาดิลงไปก่อนจะได้ไม่ไม่ไป มาดูตะกร้อเดี่ยวกันบ้างครับเหลี่ยมนี้นะครับ เพ่งต่อเหลี่ยมให้ครับเสิร์ฟซ้ายครับ แจ้อ้วนนะครับเสิร์ฟฝั่งที่ถนัดครับแปข้ามฟรีครับ โอ้ออกตัวไปเร็วมากครับตอนนี้สามต่อศูนย์ครับ ไล่เส้นไปอีกครับเพลงวอร์มถึงหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับล็อกไว้ได้ครับแต้มที่สาม ศูนย์ต่อสามครับเสิร์ฟซ้ายโอ้โห เอาแก้หลุดได้ยังไงครับลูกนี้ยัดตัวครับ แต้มแรกมาครับเพลงลาดกระบังครับ หนึ่งต่อสาม โอ้โหไปไหนครับ โอ้โหเสิร์ฟออกข้างครับ เสิร์ฟโดนกองเชียร์เลยครับ สามต่อหนึ่งครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เพลงยังทันอยู่ครับ ตีหัวมาข้างหลังครับ เอาละครับ ต้องดูยาวๆครับดูกันยาวๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีเหงื่อครับทั้งคู่ครับ หนึ่งต่อสามครับไม่ข้ามไปแล้วครับเพลง สามต่อหนึ่งครับไหลหน้าซ้ายไปครับเพลงแตกครับลูกนี้ เอาแล้วครับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้โหถือว่าต่อเหลี่ยมเยอะนะครับ เพราะว่าแจ้อ้วนไม่ธรรมดานะครับลูกเสิร์ฟครับ สี่ต่อหนึ่งครับไล่เส้นอีกแล้วครับเพลงอยู่ไหมลูกที่สองเป็นยังไง ตีหัวเอาครับล็อกไว้ได้ครับ เหลี่ยมนี้พี่เพลงเสิร์ฟซ้ายครับ เสิร์ฟซ้ายข้ามฟรีครับส่วน แจ้อ้วนก็เสิร์ฟฝั่งซ้ายอยู่แล้วครับแต้มที่ถนัดครับ ไม่ข้ามไปแล้วครับเพลงครับเกมเสิร์ฟครับ เพลงพยายามจะวัดเกมเสิร์ฟนะครับเพราะว่าเสิร์ฟซ้ายนี่ครับ ถ้าเสิร์ฟมาธรรมดาก็ ไม่ผ่านแจ้อ้วนครับนี่แจ้อ้วนก็วัดเหมือนกันครับแล้ววัดได้ดีด้วยครับ โอ้โหเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายเหมือนกันครับสำหรับแจ้อ้วนครับเลาะเส้นซ้ายได้ดีครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ไล่อีกแล้วครับเพลง อยู่ไหม เอ้าโอ้โห นี่ครับเดี๋ยวกลับมาดูเกมเสิร์ฟของเพลงนะครับ มันจะยากก็ตรงนี้นะครับเสิร์ฟไม่ได้ก็ไม่ได้แต้มครับ จะล็อกอย่างเดียวมาเป็นเกมเสิร์ฟง่ายมันก็ไม่ได้แต้มครับ เอาครับแจ้อ้วนทำไงครับต้องแก้ไขลูกนี้ นี่ครับเอ้าเพลงหลุดครับไม่ได้แต้มครับ ถือว่ากล้าต่อมากครับเหลี่ยมนี้ครับเสิร์ฟซ้ายครับ บอกว่าเห็นแจ้อ้วน ร่างกายอย่างนี้ครับแต่คล่องตัวนะครับนี่ครับลูกครับมิดทุกลูกครับเพลงมาไหมครับ ตีหัวครับง่ายๆครับแจ้อ้วน เอาครับทันไหมครับ ออกหลังครับวิ่งไม่ทันครับ หนึ่งต่อห้าครับ เสิร์ฟมาครับ แจ้อ้วนมุดเอาหัว มองก่อนครับโอ้โห เพลงไม่ขยับครับแจ้อ้วนมงเข้าตัวเลยครับ ห้าต่อหนึ่งครับ เอง ตีหัวหยอดครับไม่ข้าม เอาครับเป็นอย่างนี้ครับจะไล่ทันหรือเปล่าครับ ลูกเกมออกมาแบบนี้ครับเกมเสิร์ฟครับ หกต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมสิบสามไล่เส้นอีกแล้วครับโอ้โห เพลงลากเข้ามาครับเขียวครับ หนึ่งต่อหกครับเพลงเสิร์ฟซ้ายไล่เส้นมาครับไม่ผ่านแจ้นะครับ โอ้ ตะกร้อฟาวครับ กรรมการขานฟาวนะครับ ขยับแต้มนะครับเพลง แต่ขายพี่สิงโตด้วยนะครับ บอกว่าเพลงชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องดูกันยาวๆครับเพลงแตะหยอดครับ เอาแล้วขยับมาครับสองแต้มติดครับ สามต่อหกครับ ลูกนี้ครับแจ้ไม่ทันครับเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเริ่มมาแล้วครับสามแต้มติดครับสำหรับเพ็งลาดกระบัง สี่ต่อหกครับห่างสองแต้ม ไล่มาที่เดิมครับแจ้ ลูกลูกสองครับ ตีหัวโอ้โห รู้จักพี่ก้องสิบเอ็ดไม่เกมไหมครับเจ้าโด่งนะครับ มีมีมีมาซุ่มดูนะครับ หกต่อสี่ครับ เพลงลากเข้ามาครับ โอ้โหเขียวลูกนี้ครับ สำหรับพี่ก้องครับเป็นมวยนักสู้นะครับบูล้างผลาญนะครับ แต่ส่วนมากจะหมดไปกับผู้หญิงนะครับสำหรับพี่ก้องนะครับ หกต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วน ตัดไปทางไหนครับ ไล่เส้นขวาบ้างครับเพลงไม่หลุดครับลูกนี้ เขียวโอ้โหแตะหยอดเอ้ยแตะออกครับ มา โอ้แจ้อ้วนออกนำเป็นเจ็ดต่อสี่ครับเปลี่ยนฝั่งครับเกมสิบสามครับคู่นี้ เจ็ดต่อสี่ครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วนเอาหน้านี้บ้างครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับ ระแวงเส้น ระแวงเส้นซ้ายครับเจอตัดหน้าขวาครับลูกนี้สวยงามครับทำได้ดีครับ เสิร์ฟมาครับเพ็งไปกรรมการแล้วครับ ป๋าป๋าป๋าเอาให้ผมจานมีมีเนื้อไหม เอาเอาแบบนี้ครับเอาแบบนี้ เก้าต่อสี่ครับเพ็งโอ้โห ออกครับแต่แต่ยืนดูครับ เอาครับลูกเสิร์ฟจะทำงานไหมครับปลายเกมแล้วครับ สี่ต่อเก้า ไอหลังคอร์ดแจ้
พี่พี่ครับไอเพจอะไร
ผมอ่ะ ตะกร้อโนเนมครับ
ตะกร้อโนเนม
ห้าต่อเก้าครับเพลงไล่ขวาไล่ซ้ายแจ้ โอ้ข้างที่ถนัดนะครับไม่ทันครับแจ้ครับ โอ้โหเสิร์ฟแบบมุดไม่ต้องให้ใช้หัวเลยครับ เอาอีกครับ ไปหลังอีกแล้วครับแก้ไขมา โอ้โหเบรกทันด้วยครับ ดูกันยาวๆครับ ตอนนี้ครับทีมงานบางเวทนะครับ เห็นวอร์มอยู่ครับน่าจะมีอีกเหลี่ยมนึงครับ เก้าต่อหกโอ้โหหลอกนิดนึงครับเพลงหลงครับ โอ้โหหลอกจะไปขวาครับ ไล่เส้นซ้ายมาครับ นี่นะครับลูกเสิร์ฟไม่ธรรมดาครับผมบอกว่าเหลี่ยมนี้เพลงถึงกล้าต่อมากครับเสิร์ฟซ้ายครับ สิบต่อหกครับ แทงหน้าซ้ายอีกแล้วครับเพลงยังอยู่ลากเข้าไปห่างครับแก้ไขโอ้โหแจ้ไปปิดเหลี่ยมซ้ายครับ ไปปิดเหลี่ยมที่ตัวเองถนัดครับ หกต่อสิบครับเพลง ไล่ขวาไปแจ้เลขสี่ ลากเข้ามาห่างหน่อยครับตีหัว โอ้โหไม่ต้องห่วงครับ การันตีได้ครับสำหรับหัวคนนี้ครับ สิบต่อหกครับ ไล่ขวามาครับเพลง ลากเข้าไปครับ ตีหัวครับไปคนละทางครับแจ้อ้วน ชนะอยู่เจอโปลัง <laughs> สวัสดีป๋าสำราญด้วยนะครับเข้ามาทักทายพูดคุยครับ เพลงตัดหน้าซ้ายสั่งถนัดครับแจ้อ้วนมีปัญหาตลอดครับ ตีหัวไม่ข้ามครับเอาแล้วครับปลดล็อกได้ครับสำหรับเพลงครับ ไล่เข้ามาครับยังห่างอยู่สามแต้มครับเกมสิบสาม ส่วนแจ้อ้วนครับเหลืออีกสามแต้มเกมครับเจ็ดต่อสิบ ไล่ขวาไปเปิดหัว ลากเข้ามาตีหัวดูคนก่อนเรียบร้อย เอาละครับสำหรับเพจตะกร้อโนเนมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้า ทักทาย ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับ ซ้ายเพลง ลากเข้าไปครับ เขียวหนีไปนู่น เอาครับล็อกสิบแล้วครับแจ้อ้วน เริ่มเหงื่อท่วมตัวแล้วครับ เจ็ดต่อสิบไล่ขวาไหมเปิดหัว ทำยังไง ตีหัวหยอดโอ้โห ลูกทำของแกครับผมชอบแกนะครับ มองคนก่อนครับแล้วก็หลอกครับ สิบต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟของแจ้อ้วนบ้างครับ ตัดหน้าขวาเพ่งหลุดครับโอ้โห นี่นะครับเพราะว่าเพราะว่าลูกนี้นะครับแจ้อ้วนแทงซ้ายได้แรงมากครับแทง แทงต้องระแวงซ้ายครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ตัดหน้าซ้ายแล้วครับเนี่ยครับเอาครับอยู่ไหมครับยังเซอยู่ ตีหัวโอ้ง่ายๆครับ แจ้ไปปิดแต่ฝั่งซ้ายครับฝั่งที่ตัวเองถนัดนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับทันไหมครับเพ่งลาดกระบังเจอซ้าย แจ้ โอ้โห มองมัวแต่มองครับ ลูกตกก่อนครับมงไม่ข้ามครับลูกนี้ อยากเห็นโปรฝรั่งลงสนามครับโอ้ยเมื่อคืนเข่าหลุดครับ บวมตุยเลยครับ ที่จริงมีเหลี่ยมนะสามสามครับไม่รู้จะเตะได้เปล่า ทักทายนพประเวศด้วยนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ ตัดโอ้โหไม่ข้ามครับโอ้โหเสียเกมเสิร์ฟไปง่ายๆครับสำหรับเพลงลาดกระบังครับ
เฮ้ยเฮ้ยเมย์ก็ได้นะใครก็ได้เมย์อ่ะใครได้หมดเลย ได้หมดได้หมด
เอาแล้วครับต้องล็อกให้อยู่ครับอีกสองแต้มเกมครับสำหรับแจ้อ้วนครับ สิบเอ็ดต่อแปด ไล่ขวาเลยครับเพลง ลูกสองห่างแล้วแก้ไขโอ้โห เอาแล้วครับยังมีบุญอยู่ครับเพลงลาดกระบัง อืม เกือบไม่รอดครับ
แน่เขาตกไปทางนู้นอยู่แล้ว
แปดต่อสิบเอ็ดครับตัดหน้าขวาโอ้โหไปไหนครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับสองแต้มตัดหน้าซ้ายครับเพ่งเซ ลูกสองแก้ไข โอ้โหตีพลิกเน็ต โอ้โหดิ้นไปดิ้นมาแต่ล็อกได้ไม่ได้ครับลูกนี้ แปดต่อสิบเอ็ดครับ ตัดหน้าซ้ายแจ้ ยังอยู่ โอ้โหสะบัดมาหลังครับลูกนี้ โอ้ถ้ายื้อไว้อย่างนี้นี่ สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับเพลงนะครับ แต้มตามอยู่สามแต้มแล้วก็เสิร์ฟไม่กินนะครับ ตัดหน้าซ้าย เพลงเขียวหนีไปครับ เล่นเพลงให้แน่ สถานการณ์เป็นรองนะครับสำหรับเพลงลาดกระบังครับแต้มตามอยู่สามแต้มครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับเสครับด้านซ้าย ต้องดูลูกแก้ครับวัดมาเลยครับอ๋อเกี่ยวได้แต้มไม่แต้ม โอ้โหรู้ทางเกี่ยวได้ดูหัวแจ้บ้างครับ ดูโอ้ยหลังเท้าทันไหมหลังเท้าไม่ทัน โอ้โห นี่แหละครับเหลี่ยม เหลี่ยมที่แจ้พยายามจะไปปิดซ้ายนะครับโอ้โหเอาจนได้ครับลูกนี้ครับ ล็อกแต้มไม่ได้ครับโอ้โหเพลงครับไม่ได้แต้มครับลูกนี้ ถือว่าน่าเสียดายมากๆครับ ไม่ขึ้นครับปลดล็อกไม่ได้ครับยังอยู่ที่แปดครับ สิแพ้อยู่แล้ว มันลูกเสิร์ฟไม่กินเลย สถานการณ์ก็ลำบากนะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าแต้มเบียดเท่ากันอยู่เนี่ยเออมันยังมีโอกาสเนี่ยแต่ตอนนี้ตามอยู่นะครับตามอยู่แล้วเสิร์ฟไม่กินนะครับ เป็นงานยากเลยครับ โอ้แต่พลาดสองลูกนี่เกมเลยครับเสิร์ฟดีนะครับสำหรับแจ้อ้วนนะครับ ไปครับตัดหน้าขวาเพลงยังอยู่ครับ โอ้โห เนี่ยกลัวลูกตัดหน้าขวาครับเพลงครับพลแวงขวา แจ้ไล่เส้นซ้ายครับโอ้โหแตกไปหลายลูกครับสำหรับเพลงครับ ส่วนแจ้ครับจะมีจุดอ่อนอยู่ด้านซ้ายด้านที่เต็งถนัดครับนี่ครับ เอาครับเสนิดนึงครับ ตีหัว โอ้โหครับเด็ดขาดมากครับลูกนี้ เอาครับกองเชียร์ครับโอ้โหเด็กครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจตะกร้อโนเนมนะครับแล้วก็ช่องตะกร้อ YouTube นะครับ ของชิดบุพานครับ ก็ไฟเตอร์นะครับ ภาคพร้อมกันนะครับโดยแอดมินหลังเมกานะครับ แจเสิร์ฟออกนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของเพลงบ้างครับ เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟง่ายๆครับ แจ้ โอ้โหเอ้า อ๋อล้นไปล้นมา โอ้ยติดเข่าเอ้าเพลงได้แต้มไหม โอ้โหไปปิดฝั่งถนัดอีกแล้วครับแจ้ครับ โอ้โหไปรออยู่ข้างซ้ายอีกแล้วครับแจ้ครับ โอ้โห ขอบคุณสำหรับสติ๊กเกอร์ของพี่ชยาด้วยนะครับ โอ้โหกว่าจะได้แต้มครับสำหรับเพลงครับ ออกตัว ออกตัวนำไปสามต่อศูนย์ครับสำหรับแจ้อ้วนไปเร็วมากครับโอ้โห ไหล่ซ้ายเนี่ยครับฝั่งที่ถนัดครับ ฝั่งขวาขาที่ถนัดนะครับฝั่งซ้ายครับโอ้โหแต่มีปัญหาตลอดครับ ถ้าเสิร์ฟฝั่งขวานี่ครับแกจะเอาหัวมุดเปิดนะครับ โอ้โหไล่มาครับสิบต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้ ใจชื้นขึ้นมาบ้างครับทีมงานประเวศครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ขวาครับโอ้โหกระโดดรับ ตีโอ้โหแต่เสิร์ฟขวาไม่ได้กินครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับอยู่สิบเอ็ดนานแล้วครับสำหรับแจ้อ้วนครับ อัดขวามาครับโอ้โหไม่ออกด้วยครับเพลง ลำเลียงไปครับ โอ้โหมาดอขวาบ้างครับ เอ้า เอ้ยครึ่งรอบเลยเพลง โอ้โหแจ้อ้วนครึ่งรอบครับ ล็อกแต้มไม่ได้ โอ้โห ไม่เคยเห็นก็ต้องเห็นครับ โอ้โหเหลือแต่ลูกเสิร์ฟเลยครับสำหรับเพลงครับตอนนี้ครับ เสียงดังชัดเจนไหมครับเสียงปกติไหมครับสาครครับเม้นบอกหน่อยครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ซ้ายเปิดหัวแล้วครับลูกถึงหัวเปิดหัวแน่นอน ตีโอ้โหไม่ยอมใช้ซ้ายครับเพลง ถ้าเสิร์ฟลึกแกจะเอาหัวนะครับ โอ้โหอยู่สิบเอ็ดนานมากครับสำหรับแจ้อ้วนครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับห่างแต้มเดียว เสิร์ฟหยอดครับธรรมดาครับ เอาละล็อกไว้ได้ครับ เสียงเริ่มแหบแล้วครับ สะดุด สะดุดอะไรเอ่ย ซิโร่ พอดีใช้สัญญาณบลูทูธนะครับเสียง สิบต่อสิบเอ็ดตัดหน้าซ้ายด้านที่ถนัดแจ้อ้วนไปไหนยังเข้ามาได้ ตีหัวอ้าวเพลงจับใหม่ลูกสองต้องลูกสองโอ้ยถือว่าดี โอ้โห ตีเสมอสำเร็จครับเพลงลาดกระบังครับ เอาครับชูมือหลาแล้วครับตะเพงครับ โอ้โหซ้ายมีปัญหาครับแจ้อ้วนครับ ภาพสะดุดที่ผมไม่สะดุดนะซิโร่ ใครสะดุดบ้างครับพิมพ์บอกหน่อยครับ ผมไลฟ์อยู่ปกตินะครับไม่มีสะดุดนะ มี เอฟ ซี ท่านไหนสะดุดบ้างครับ พิมพ์บอกซีโร่นิดนึงครับ ภาพชัดเจนครับคุณอนันต์ครับขอบคุณมากครับ น่าจะเป็นของซีโร่แล้วนะครับสิบเอ็ดเท่ากันครับ เกมสิบสามนะครับคู่นี้ครับ ถ้าฟังไม่ผิดนะครับ ชัดเจนดีครับขอบคุณครับ เสิร์ฟไม่ข้ามครับเพลงครับ อ่า แจ้อ้วนนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนานมากครับ บอสะดุด ป่าสำราญนะครับขอบคุณมากครับ <coughs> เอาเราเตรียมเสิร์ฟของแจ้อ้วนบ้างครับ โอ้โหเสิร์ฟมาง่ายแล้วครับ เพลงเขียวเอาแล้วครับล็อกไว้ได้ครับ สิบเอ็ดเท่ากันครับ โอ้โหเสิร์ฟง่ายเลยครับเพลงแจ้อ้วน ตีหัว เอาแล้วครับ ต่างคนต่างไม่วัดนะครับ กล้องสะดุดคือยังไงครับกล้องสะดุด สวัสดีครับโปลังทักทายสอนรามด้วยนะครับ ทีมงานประเวศก็ ชนะไปนะครับ เหลี่ยมเต๋าครับ ตัดหน้าขวาเพ่ง ทำยังไงครับ ตีหัวโอ้โห อะไรเนี่ย แจ้อ้วนเป็นแต้ม โอ้โหมงง่ายๆไปหรือเปล่าครับ ไม่มองคนก่อนครับมงครับโอ้โห แจ้อ้วนครับมาตัวก็ไม่ใช่น้อยๆครับไปยืนรออยู่กับเพลงลาดกระบังมองไม่เห็นครับ ลูกเสิร์ฟต้องมีรหัสครับถึงจะรับยากใช่ครับ ไม่เสิร์ฟวัดนะครับสำหรับเพลงครับเสียแต้มมาเลยครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับแจ้อ้วนปิดแมตช์เลยไหมครับตัดหน้าซ้ายเพลง ดูลูกสองไปไหนเพลงโอ้โหเกมครับ โอ้โหตามมาส่งเฉยๆครับเพลงลาดกระบังครับน่าเสียดายครับโอ้โห อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห ไปเสิร์ฟตรงหัวแจ้อ้วนครับเสียแต้มไปเลยครับสุดท้ายมาพลิกแพ้ครับเพลงลาดกระบังครับ ถือว่าสนุกครับคู่นี้ครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ จบคลิปครับขอตัดคลิปแค่นี้ก่อนครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะครับ